วันนี้เราก็จะพามาเอา ไอ้เทา หรือว่าสาหร่ายน้ำจืด ไปตามไปดู ทุเรียนใกล้จะ ได้กินแล้ว โอ้ลูก นี่เราเตรียมภาชนะมาใส่แล้วนะ อือหือเทา ลูกปลามาปล่อยหายไปไหนหมดแล้วนี่ ฮะ ไอ้หมีมาลูกน้องก็ตามมาทำไม อือ อ่ะพี่น้อง ดูนะ จุ๊บ อ๋อมันบางเนาะตัวนี้เนาะ เนี่ย ใช่ไหมใช่สลายไหม เนี่ย อันนี้จะเอาไปให้ปลานะครับไม่ใช่เอาไปกินนะ โอ้พี่น้อง โอ้ย เต็มเลยมันออก ไปไม่ได้ โอ้ย แกงเนาะ กินได้ไหมเนี่ย เป็นแผ่นเลยพี่น้อง อืม อืม อุ้ย ได้เกือบหม้อเลยพี่น้อง กินได้หรือเปล่าเนาะนี่ เออ เราไม่อันนั้นนะครับเราจะเอาไปให้หอยกับปลานะครับ ใครรู้ช่วยช่วยบอกหน่อยนะพี่น้องมันเป็น สาหร่ายอะไรเทากินได้ไหมใช่เทาไหม เอ้าหม้อจมแล้ว น้อง cover พี่น้อง cover cover มี cover ส่วนตัวด้วย เป็นที่เลือดมาแล้วแต่ว่า อ๋อ โอ้ เป็นเพมาเลยพี่น้อง อือได้เกือบหม้อ อยู่ในเด็กเห็น น่าจะกินได้นะพี่น้องนะ ปลาไม่ปล่อยไปไหนหมดแล้วนี่ หายหมดเลย วันนี้ลูกมัน ไปทำอะไรมีข้างบนนู่นลงมา ใส่ให้มันกินนี่มันจะขึ้นหายใจได้ไหมปลาเนี่ย รู้สึกว่ามัน จิดุบจิดุบจิดุบ พอแล้วพี่น้อง นี่เอาไว้ให้พวกนี้กินด้วย ไปปล่อยใส่บ่อหอยเราก่อนนะครับ ลองดูก่อน ถ้าปล่อยใส่ปลานี่มันน่าจะ โอ้โห ครึ่งหม้อพอดีเกือบเต็มหม้อ เหลือเลย ไปโอเคพี่น้อง พาไปดูบ่อหอย วัน วัน อืม วัน เลี้ยงหมูด้วยพี่น้องเลี้ยงหมูด้วย อันนี้ เลือดร้อยเปอร์เซ็นต์ มาพี่น้อง เราก็มาดูบ่อแล้ว โอ้ยหอบ อันนี้บ่อปลาดุก ปลาดุก อันนี้บ่อหอยเรา กำลังเติมน้ำ ใส่ไปเลยพี่น้อง อืม อืมโยนเลย อืม ไม่กินก็แล้วแต่เนาะ เดินไปแล้ว เราก็มาต่ออีกบ่อหนึ่งนี่เนาะ นี่บ่อปลา กำลังกินอาหารเนี่ยปลาขาว แล้วก็ปลา ปลานวลจันทร์ตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาหางนกยุงใหญ่นู่นมีแต่ตัวสวยๆปลาหางนกยุง ใส่ไปเลยพี่น้อง ใส่ไปให้เขา อืม โอเค ปล่อยแล้วเราก็ต้องขยายให้มันหน่อย หอยเรากำลัง อ้วนจัง ขยายขยายหน่อย หลังจากทำงานแล้วก็ มาดูบ่อหอยนี่แหละพี่น้อง ดูแก้คลายเครียดไป ทีนี้ก็เครียดพอแล้วอยู่นี่ เนี่ยเออ ไม่ซีเรียสมาก ชีวิตเกิดมาก็ มีสองอย่างมีความสุขก็ไม่มีความสุขนี่แหละชีวิต <laughs> หนีไม่ได้ เนาะ เนี่ย เออ โอเคพี่น้อง โอ้น่ากินได้เนาะ เรียกอะไรพี่น้องรู้จักบ่เนี่ย นี่กินได้แน่ตัวนี้ เอ้า ตายแล้วพี่น้อง น็อก เรียบร้อยแล้ว มันก็ตาย ไม่ต้องอันนั้นนะพี่น้องมันเป็นปกติหอย มันควรเกิดแก่เก็บตายไม่ต้องไปซีเรียส โอเควันนี้กำลังผสมพันธุ์กัน เนี่ยพอดีเลยไม่ต้องเอาออกพี่น้องเนี่ยปล่อยให้มันอยู่แบบนี้ อึบ ถ้าเอาออกในน้องตายแน่ อันนี้ก็น่าจะไม่รอด อ้าปากแล้วเนี่ย ตัวผู้ วันนี้ไปก่อน โอเค เจอกันใหม่พี่น้อง ติดตามด้วยนะครับ